นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานัง ปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามาลังสวาหนัง จะตุสัจจาสะพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจะเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสี จิตตวาทโกโสไมหัง วัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากะโล ปุณโนอังคุลิมาโรจะ อุปารีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชตา นะละเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชะลันตาสีระเตเชนะ อังคมังเคสุ สันทิตาละตะนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตะกังทะชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตัญจะ อาชานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปาการะสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปกาลลังกตา วาตปิตาทิสัญชตา พาหิระชัตตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทา สัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตเลสทา ปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะลามิชินะปัญชเลติ ชินะปัญชลคถานิธิตา สาธุ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิตเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปะติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สามปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิตเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิตเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญปะมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามีนาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสามปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ พระคาถา ถอนโบสถ์ถอนเสมา สมุหะเนยยะ สมุหคติ สมุหคตา ภัททเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมทอน พุทธคอนทาทอน ยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ พุทธังปัจจคามิ ธัมมังปัจจคามิ สังฆังปัจจคามิ เอกาเสติปสิทธิเมเอหิ คัจฉะมุมหิ เปหิเปหินะมะพัทธะนะโมพุทธายะ สมุหะเนยยะ สมุหคติ สมุหคตา พัทธเสมายัง เอวังเอหินะเคลื่อนโมถอน พุทครทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อน เคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ พุทธังปัจจขามิ ธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิ เอกาเสติเสถิเม เอหิ คัจฉะมุมหิ เปหิ เปหิ นะมะพัทธะนะโมพุทธายะ สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา พัทธเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมถอน พุทครทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อน เคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา พัทธเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมถอน พุทครทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา พัทธเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมถอน พุทครทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา พัทธเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมถอน พุทครทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วย นะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา พัทธเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมถอน พุทครทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา พัทธเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมถอน พุทครทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อน เคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคตา พัทธเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมทอน พุทครทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อน เคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ สมุหะเนยยะ สมุหะคติ สมุหะคตา ภัททะเสมายัง เอวังเอหิ นะเคลื่อนโมทอน พุทคอนทาทอน ยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ พุทธังปัจจคามิ ธัมมังปัจจคามิ สังฆังปัจจคามิ เอกาเสติปสิทธิเมเอหิ คัจฉะมุมหิ เปหิเปหินะมะพะทะ นะโมพุทธายะ